ถล่มขั้นเทพคาที่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพกลับมาพบกับหมากฮอสขั้นเทพอีกแมตช์หนึ่งครับ วันนี้บัณฑิตสาวมาอีกแล้วครับ บัณฑิตสาวผู้แพรวๆ ฝีมือสุดยอดนะครับมาชมวันนี้สี่กระดานนะครับ จะถล่มขั้นเทพได้กี่กระดานติดตามชมครับ บัณฑิตสาวท่านนี้ ถือว่าเป็นแฟนคลับประจำนะครับ ฝีมือใช้ได้มากๆครับ นี่นะครับ เพียงตาแรกกระดานแรกก็ จะขึ้นนำแล้วนะครับ โอ้โหครับ อ้าวครับกินคนละตัวก็ ขึ้นนำแล้วกระดานที่หนึ่งขึ้นนำ 1-0 ครับ ด่านที่สองต่อไปเลยครับ ฝีมือสุดยอดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมให้กำลังใจครับ หมากฮอสขั้นเทพเป็นหมากฮอสที่มีมาตรฐานสูง โอ้กระดานนี้ก็ยุ่งๆนะครับ ลองดูว่า บัณฑิตสาวจะแก้ไขปัญหายังไงครับ
Hmm.
นี่ครับ ถือว่าในช่วงนี้บัณฑิตสาวก็ เดินจะลำบากนะครับ โอ้นะครับต้องเส้นแล้ว เส้นไปแล้วหนึ่งตัวครับ มาดูว่าจะสามารถ พลิกสถานการณ์ได้ไหม
Hmm.
โอ้มีโอกาสนะครับ บัณฑิตสาวมีโอกาสแล้ว นี่ครับบัณฑิตสาว จัดการเลยครับ กิน3คืนเลยนะครับ ทบต้นทบดอก กลายเป็นหมากได้เปรียบทันที เอาละครับเข้าฮอต เดินทางเพื่อเข้าฮอตอีกตัวที่2โอ้กินคนละตัวก็จบด้วยครับคราวนี้นะครับ บัณฑิตสาว ขึ้นนำ 2-0 ครับ ไปชมกระดาน ที่3นะฮะเป็นคู่ใหม่ครับ แต่ว่าบัณฑิตสาว สู้เหมือนเดิม แต่ขั้นเทพนั้นเป็น ผู้แข่งขันท่านใหม่นะครับ จัดตามที่ขั้นเทพจัดมา โอ้โห ขั้นเทพทำได้สวยนะครับ นี่ครับก็เรียกว่าโยนให้กิน ทิ้งล่มไปอย่างนี้ก็ แต่ว่าหมากก็ไม่ได้เปรียบนะครับก็ยัง เสมอกันอยู่หมากนะครับ ครับ บัณฑิตสาวทำได้ดีครับ โอ้ อันนี้ ถือว่าขั้นเทพทำพลาดแล้วครับ บัณฑิตสาวก็จะเข้าฮอต เข้าฮอตก็ได้เปรียบทันทีครับ ไหลกินฟรี ครับ บัณฑิตสาวดีใจ ชูถ้วยแล้วครับ บัณฑิตสาว ขึ้นนำไป 3-0 ครับ มาชมกระดานที่4กระดานสุดท้าย หรือว่าถล่มแล้วนะครับ3กระดานไปแล้วถือว่าถล่มแล้ว โอ้โหแทรกเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้เกรงศักดิ์ศรีของหมากฮอสขั้นเทพแม้แต่น้อย ระวังนะครับ โอ้ ถ้าขั้นเทพโยนได้โยนเป็นก็ ไม่โยนนะครับขั้นเทพไม่โยนก็ เอาตลอดแล้วสำหรับ บัณฑิตสาวนะครับ กลับมาได้เปรียบ นี่ครับสกัดอย่างนี้ก็ กินฟรีเลยครับ เขากินอีก กินฟรีครับ โอ้แหลกเลยครับ อ๋ออย่างนี้ก็จบเลยครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับ หมากฮอสขั้นเทพนะครับ จบเกมบัณฑิตสาวชนะ 4-0 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ